สเตอร์ โอเคครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็เจออีกหนึ่งคนที่มาเพิ่มนี่ เฮ้ยเบาๆดิ ไม่ดีไม่ดีครับ มาเปิ้ลรถเล่นไม่ดีครับ เดี๋ยวไปก่อนอ่าลองเล่นมาก่อนเอ้ยเน่เน่เน่อันนี้เราพาเด็กมาลองบอกว่าอยากลองเจโด้ครับ นั่งงี้นั่งนั่งเลยนั่งปลายเบาะ
อุ้ย ไม่เคยขี่เลยเนี่ย
ปลายเบาะเลยเอาขาขึ้นข้างนึง ก็ก็รอบเหมือนรถกำลังจะออกเบรกเหยียบเบรกสองอันเลยเหมือนรถกำลังจะไหลแล้วก็ เด็กยังเขายังไม่เคยนะครับวันนี้ก็ นี่เราก็อยู่กับต้นแบรีเออร์นะครับนี่ แล้วก็โกเนลจัดวัดเดส เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโหดโหดจัดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน อันนี้ขวดอะไรอ่ะ ไหนวะเฮ้ยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด ดับรถกันเออดับรถก่อนดับรถก่อน
ว่าน้ำแตกเหรอพี่
ครับครับ มันมีน้ำไหนไหนดูก่อนดูก่อนอะไรหยดเปล่า อันนี้จะเป็น อ่า แอล เอส ของต้นแบรีเออร์นะครับผม
ยังสวยอะ
เออสวยนะ
แต่แต่ว่าสูงไปพี่
สูงไปเหรอ
สูงไปพี่ ยางหน้าต้องเล็กกว่านี้
เป็นไง แรงบ่ ชิวๆอันนี้คือยังไม่ได้ฟิตใหม่เลย
แรง
ใจสั่น
ใจสั่น ไม่เคยขี่
เออ
ได้เหรอ โดนเหรอ ไม่โดน
แตกไหม
เฮ้ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
เดี๋ยว ยังไม่ได้เล่นเลยครับทุกคน โกเนลวันนี้เอาน้องมีบุญนะครับกับอ่าโซเนกมา วันนี้มาเล่นกันคือเป็นในที่ปิดนะครับไม่ขอบอกสถานที่นะฮะตอนตอนนี้ต้นบาริเออร์กำลังเครียดฮะไหนขอหนึ่งออกตัวหนึ่งออกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับอะไรพี่
เฮ้ย
ออกเกียร์สอง โอ้ย ตกใจอยู่พี่
เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงนึกว่าอะไรแตก อะไรวะอ่า
ออกเกียร์สองพี่
อ่า รอดตัวไป เอาใหม่เอาใหม่ขอขอล่อล่อขอล่อล่อขอล่อล่อ โอ้ย วันว่างๆก็มา โคตรแรงครับโคตรแรง
เดี๋ยวเข้าป่า
จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวเข้าป่า ไม่มันมันไม่อยู่พี่คาร์ดมันแบบพอเราเบิ้ลอย่างเงี้ยหน้ามันไหลพี่
อ่า ไหลเลยใช่ไหม
ออกยากพี่
อืม
เนี่ยอ่ะนะ
โอ้โหแค่ใส่เกียร์ดับเลยไอเชียโหดจังวะขับเจสโซ่แล้วหน่อย
ยาก
ต้องพูดไหมพูดไม่ได้นะ
ฮะ สายไฟน่าจะออกหลวม ปอกแฮนด์มันหลุด เอ๊ะตรงนู้นมีหลุมด้วยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยลงเลย
ลงหลุมแล้ว
เกือบลงอ่ะหลบยี่เลยว่ะ โอ้โห
ไปไปรันสองรันสอง
เอ้ยลองเล่นดู
เสียงโคตรดัง <laughs> อันนี้มัน
เดี๋ยวขอลองโซนิกหน่อยครับ โอ้ โหไม่เคยเล่นว่ะบอกแค่นี้เสียวอ่ะสเตอร์อะไรนะสเตอร์เท่าไหร่แล้วนะลืมสี่สิบ
ดูสเตอร์ดูสเตอร์ครับ
อื้อหือ โคตรใหญ่
สเต็ปยกล้อครับแต่ว่าเอามาแว้น
รถยกล้อเอามาแว้น
ดูนะครับ
บ้าไปแล้ว
ครั้งแรก ครั้งแรกของ TheBabyBrave นะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ต้องหงายท้องโชว์หรือเปล่า กระชากจัดอ่ะ
น้องเยดโดน้องเยดโด
โอ้โอ้โห
ครั้งแรก
ไปเอาลงเดี๋ยวนี้นะสเตอร์อ่ะ แค่แค่ปล่อยแบบยังไม่หมดเลยอะ <laughs> ฮึม ฮึม เกียร์สองถ้าสับเร็วๆก็แวบลอยเลยอะ
เมื่อกี้นี่ลากลากไปแดดเลยป๊า
อ้าวว้าวเสียวว้าวไอ้เหี้ย
ขามันขูดเลยตอนนี้
เออมันขูดว่าตกใจเนี่ยดูดิทุกคน
เป็นไง
ไอ้เนี่ย
ดูดูดู
นอนนั่งนะ
อือหือ
นั่งมาอย่างนี้ กำลังกำลังจะแล้วพอออกอ่ะมันจะกดไปอีกถูกไหมรถมันจะดึงอ่ะแล้วเนี่ยขูดปิ๊บขูดพื้นปิ๊บ
ดู อือหือ
<laughs> ไอ้เหี้ยเสียวมากเลย
แล้วใส่แตะนี่ทำไมนะ
ฮะ
แล้วใส่แตะ
ถ้าใส่แต่นิ้วหาย
ถูกใจไหมถูกใจไหมดูดูสีเสื้อกับสีรถอือสีหมวก
พี่กลับไปพี่กลับไปนี่ต้องจัดสักคันแล้ว
ค่อยเข้ากันนะ
โอ้เกิน
พี่
แต่มันว่ะ
แต่ช่วงมันยาวมันออกง่ายพี่
เออมันยาวมัน
ออกง่ายจริง
ออกง่ายอยู่แต่
ออกแล้วต้องเตะเลย
ใช่ ลอยไปเลยลอยต่อไปเลย มาสเตอร์สเตอร์อันนี้สเตอร์หลอกครับอันนี้สเตอร์จริง ไปนะ
หน้าลอย
ฮะ
หน้าลอย
ลอยดิกดให้อยู่ดิกดลง พี่เกือบเกือบลงมาแล้วเมื่อกี้
เออ ไปแล้วพี่เอ้ย
นี่ครับทุกคนอันนี้สเตอร์หลอกครับสเตอร์จริงอยู่นี่ครับทุกคน
ผมก็ใช้สเตอร์นี้พี่ออกตัวเลยนะพี่ผมไม่รู้เนี่ยผมเอ้ยทำไมพอเวลาบิดไปรอบสูงๆแล้วมันมันฟรีไปเลยพี่มันจะฟรีมันจะมันไม่มีฟันไงพี่
คือเออเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ที่ดังน่าจะเป็นเสียงกินโซ่นี่
อ่า กูแต่โซ่มันตึงมากเลยพี่
ตึงจัดดูดิไม่ย่อนอ่ะลองกดดูลองกดดู โคตรแข็ง
เราเพิ่งไปเราเพิ่งรีวิวกันเนาะ
มีหน้าทำไมลอยอย่างเดียวครับแข็งตึงขนาดนี้เรียบร้อยดีครับเนี่ยกิน
อืม แต่ว่าใส่กับสเตอร์มาพอดีนะพี่
อืม
แต่ว่ามาอยู่อย่างเงี้ยมันแบบยังไงอะ
เรียบร้อยอ่ะ
ไปเลย
ตอนนี้มีบุญก็ไปแล้วหนึ่ง แอล เอส ในต้นก็อีกหนึ่ง
ตอนแรกผมคิดเฮ้ยข้อขาดแบบว่าพอบิดไปแล้วมันเหมือนเกียร์ว่างพี่
เออเสียงมันคลืบเลย
อืม อืม
โอ้สรุปเป็นเสียงของสเตอร์
เมื่อกี้ตกหลุมไว้นั่นน่ะ
โชคดีไปพี่
เออเขาบอกแล้วตรงนั้นมีหลุม
ไอหลุมอากาศอ่ะ เออแม่งแบบ
เฮ้ย
พี่เดี๋ยวโชคดีคันนี้ตกไปแล้วรอบนึงพี่ดีไม่ล้มอัดไปเต็มเหนียวเลย
เมื่อกี้
รอบแรกรอบแรกที่ไปเลยพี่
<laughs> จะเข้าป่าครับทุก
เอาเรื่องเหรอ
เฮ้ยมันสายยกมันสายยกอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ยกเก่งนะยกนิ่งด้วย น้องเนี่ย ลองกำหมดดิ เห็นไหมมันไหลมันมันเบรกไม่ค่อยอยู่แรงจัด อ้าย แสบแก้วหูครับทุกคนโคตรแสบเลยครับทุกคน มาก มาก
แทงหูจัดเลยอ่ะ
โอ้โห โอเคครับวันนี้ก็กราบลาไปกับบรรยากาศแบบแห่งความคิดถึงนะครับทุกคนก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเวลาเรารวมตัวกันนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ทั้งต้นเบลเลอร์แล้วก็น้องๆโกนิวด้วยครับแล้วก็กำลังใจให้ผมด้วยก็ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้มาเล่นขำๆครับก็คือ คิดถึงอ่ะเออคิดถึงไหนๆลงมาก็มาเล่นกันสักหน่อยเป็นพื้นที่ปิดนะครับก็ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายทุกคนครับ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า